สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วครับนะครับกับรายการผาโลกฮวงจุ้ยวันนี้พาท่านนะครับมาที่เกาะนะครับเกาะแห่งหนึ่งนะครับนั่นคือหนองหลวงหรือทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างน่าอัศจรรย์ที่ซ่อนตัวอยู่แต่หลายคนไม่รู้เลยนะครับวันนี้จึงมาเปิดเผยให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้เห็นกันเลยนะครับว่าที่นี่สวยงามที่สุด ไม่ต่างกับต่างประเทศเลยนะครับเป็นทะเลสาบที่สวยงามมากแล้วยังสะอาดและเป็นธรรมชาติแท้จริงนะครับกลมกลืนนะครับและดื่มด่ำกับธรรมชาติท่านจะได้มีการนั่งแพนะฮะนั่งแพจากองค์พระใหญ่นะครับมาสู่เกาะแม่ไม้นะฮะแล้วแพนี่นะครับท่านสามารถมาเป็นกลุ่มหมู่คณะเป็นลูกหลานมานั่งทานอาหารบนแพก็ได้ตรงนี้มาง่ายสะดวกที่สุดท่านนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมาถึงปุ๊บนะครับ ลงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะฮะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมีรถตู้หรือรถแท็กซี่สามารถมาส่งได้ที่อำเภอเวียงชัยครับอำเภอเวียงชัยนะฮะจับ จี พี เอส เลยนะครับบอกว่าตรงนี้คือกรมประมงครับกรมประมงเราเริ่มตรงกรมประมงนะฮะเราขับรถมาจะเห็นด้านขวามือนะครับเป็นหนองใหญ่มากฮะเป็นหนองน้ำใหญ่มากหรือทะเลสาบที่สวยงามมากอยู่ขวามือ เห็นไหมฮะนั่นคือหนองหลวงครับแล้ววิ่งออกจากที่กรมประมงมาประมาณนะครับแปดร้อยเมตรจะเห็นแม่ค้าขายของนะครับเป็นผ้าสีแดงๆขายปลาต่างๆที่จากหนองหลวงนะฮะมาหลังจากนั้นเลยมานิดนึงฮะประมาณไม่เกินยี่สิบเมตรมีทางเลี้ยวขวาลงมาเลยครับ เลี้ยวขวาลงมาเนี่ยฮะตรงนั้นนะครับจะเป็นซอยเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะมีป้ายติดนะครับว่าหนองหลวงนะครับจะมีป้ายติดพระใหญ่หนองหลวงนะครับหรือถามทางนั้นก็ได้ครับเลี้ยวขวามา จะเจอพระองค์โตๆอยู่กลางแม่น้ำเลยนะฮะสวยงามมากนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับและสะอาดสะอ้านกำลังปลูกต้นไม้และพัฒนาอยู่หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมครับถามนะฮะจะมีคนดูแลที่พระองค์โตนั้นท่านสามารถมาให้อาหารปลานะครับหรือมาปล่อยปลาก็ได้นะครับมานั่งชิวๆตรงนั้นก็ได้นะครับถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่ได้เลยสวยงามมากทีเดียวครับหรือท่านต้องการจะเช่าแพก็จะมีแพนะฮะของชุมชนบ้านหนองหลวงนะครับแล้วก็เราเช่ามาราคาเพียงหนึ่งหนึ่งท่านหนึ่งร้อยบาทมาสิบคนยี่สิบคนหรือเป็นหมู่คณะยี่สิบคนเราก็จะมีแพลากจูงนะครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนที่ผมบอกว่าท่านต้องมาฮะนั่นคือเกาะแม่ไม้ครับเกาะแม่ไม้นี้เป็นตำนานสมัยโบราณโบราณนานแล้วครับว่ามีปลาไหลเผือกนะครับปลาไหลเผือกหรือเป็นลูกปลาไหลเผือกนี่นะฮะเป็นลูกของพญานาค มาหนีมาเที่ยวฮะที่เมืองเชียงรายนะฮะหนีมาเที่ยวปลอมเรื่องกายมาเป็นมนุษย์นะฮะมาเที่ยวเสร็จตอนหลังมาก็มีคนมาเจอนะครับไม่คนมาเจอก็กลายเป็นว่ากลายร่างเป็นปลาไหลเผือกชาวบ้านก็ช่วยกันทุบตีหรือฆ่านะฮะฆ่าทิ้งฆ่าเสร็จแล้วก็นำตัวของปลาไหลนี่นะครับนำปลาไหลนี่นะฮะปลาไหลเผือกลูกของปลาไหลเนี่ยฮะเอาไปล้างที่แม่น้ำกกนะฮะจึงใช้ก็เรียกว่าเพราะว่าเอาไปล้างที่แม่น้ำกกแล้วเพื่อจะฆ่าและแบ่งกันกินนั่นเองครับหลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นครับเพื่อจะไปฆ่าแบ่งกันกินก็ภาษาเหนือเขาเรียกว่ากกกกกกนะฮะคือกกคือสับนั่นฮะจึงตั้งแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำกกกกก็คือภาษาเหนือเขาเรียกว่าสับนั่นเองทีนี้หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ แม่ของพญานาคแม่ของปลาไหลเผือกนะฮะก็ตามหานะครับตามหาลูกมาเจอมารู้ว่านี่เป็นเห็นซากของลูกโดนกินไปเรียบร้อยแล้วก็เกิดความพิโรธนะครับเรียกว่าโอ้โหมันดานเรียกว่าดิ้นเป็น <laughs> เรียกว่าเรียกว่าโกรธนะฮะกลายเป็นแม่น้ำใหญ่หนองหลวงเนี่ยฮะเป็นแม่น้ำใหญ่เลยฮะเป็นการดิ้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับทีนี้ คนที่กินปลาไหลเผือกเนี่ยท่านบอกว่าไม่ได้กินลูกกูมึงต้องตายทั้งเมืองนะครับไม่ได้ฮะโกรธมากนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เกิดบันดาลโทสะนะครับเรียกว่า จะทำให้มันถล่มหมดเลยทั้งเมืองเลยทีนี้น้ำเนี่ยเจิ่งนองเต็มไปหมดเลยนะครับเกาะนี้เป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเกาะที่โบราณโบราณหรือมีสิ่งอื่นๆมากมายในสมัยโบราณโบราณครับท่านผู้ชมครับเราเป็นลูกหลานของจังหวัดเชียงรายหรือภาคเหนืออย่าลืมนะฮะใกล้ๆที่สุดตรงนี้ใกล้ๆตัวเมืองครับห่างตัวเมืองแค่สิบกว่ากิโลเองครับขับรถมาก็สบายลองมาดูนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าที่นี่มีสิ่งที่ดีอีกมากมายหรือท่านไม่มาที่เกาะก็ได้มาไหว้พระองค์โตแล้วก็มาให้อาหารปลาตรงที่พระองค์ใหญ่นะครับถามว่าพระองค์ใหญ่หนองหลวงอยู่ตรงไหนชาวบ้านจะบอกได้ทันทีถ้าไม่จับ จี พี เอส นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะเทปต่อไปจะให้พูดคุยกับทางแม่หลวงบ้านนะครับหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าสถานที่นี้เป็นอย่างไรครับเทปนี้ไปแล้วครับอย่าลืมนะครับ ถ้ารู้สามสิ่งนี้แล้วคุณมาเชียงรายถึงเชียงรายแน่นอนครับหนึ่งวัดร่องขุนนะครับที่อาจารย์เฉลิมชัยท่านสร้างสวยงามมากเป็นศิลปะของคนไทยที่เลื่องลือไปทั่วโลกสองก็คือรูปขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมวัดห้วยปลากั้งของอาจารย์พบโชคและสามก็คือหนองหลวงถ้าไม่ได้สามสิ่งนี้ถือว่าไม่ถึงเชียงรายครับ